นั้น เชื่อมั่นในสิ่งที่เรายึดมั่นว่าไอ้เรื่องของเดือนดวงเดียวที่เรายึดมั่นนั้นมีตัวบทหลักฐานที่มาจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ที่ชัดเจนมีหลายหลักฐานนะครับไม่ใช่หลักฐานต้นเดียวซูมูความจริงมีหลักฐานอื่นๆในสำนวนอื่นๆเนี่ยที่คล้ายกันที่เหมือนกันนั้นอีกมากมายเลยที่ได้กล่าวถึงเรื่องของเมื่อมีบุคคลหนึ่งบุคคลใดเห็นเดือนแล้ว ให้บุคคลอื่นๆที่ได้รับทราบข่าวนั้นถือตามยึดตามปฏิบัติตามแต่สิ่งที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับและก็ชี้ชัดในวันนี้นั้น ก็คือปัญหา ของสุนนะห์บ้านเราด้วยกันเองความจริงเนี่ยเราพูดกันในวันเนี้ย เราไม่ได้หวังหรอกว่าไอ้กลุ่มที่เขายึดเดือนดวงเดียวไอ้กลุ่มที่เขายึดเดือนใครเดือนมันเนี่ยเขาจะกลับมาเชื่อเราเขาจะโน้มเอียงเราหรือตามเรา แต่สิ่งที่เรากำลังจะมาพูดในวันนี้นั้น เพื่อที่เราจะ ตั้งคำถามเพื่อเราอยากจะมีคำถามไปถึง สุนนะบางกลุ่มบางพวก ที่ทำไมล่ะเมื่อตนเองประกาศ ว่าเอาเดือนดวงเดียวยึดเดือนดวงเดียวกันทั่วโลก ใครเห็นก็เอาแต่ทำไมวันนี้ เมื่อมีข่าวการเห็นเดือนของประเทศนั้นประเทศนี้เกิดขึ้น แล้วทำไม ไม่เอาไม่ยึดตามไม่ปฏิบัติตาม ความจริงเนี่ยท่านพี่น้องผมอยากให้ท่านพี่น้อง มาพร้อมกับผมในประเด็นนี้ก่อนความจริงปัญหาคีลาฟียะห์ในเรื่องของเดือนเนี่ยหลักใหญ่ๆนะมันมีแค่สองหลักก็คือหนึ่ง เดือนดวงเดียวกันทั่วโลกใครเห็นประเทศอื่นก็เอาได้หมด ใครเห็นได้รับทราบข่าวสามารถ ยึดสามารถเอาการเห็นของประเทศนั้นได้หมด นะ อะไรนะครับตามกันได้หมด สองก็คือ ไม่เอาไม่รับฉันจะดูเดือนของฉันฉันเอาเดือนของฉันเนี่ยความจริงหลักใหญ่ๆมันมีแค่สองทัศนะ แต่ในประเทศไทยเราเนี่ยมาเพิ่มอีกสองทัศนะ จริงๆมันมีแค่สองทัศนะหลักใหญ่ๆของโลกเนี่ยที่เขาเป็นการโต้แย้งกันเขาเถียงกันเขาเป็นปัญหาคีลาฟียะห์เนี่ยมีอยู่สองอย่าง แต่บ้านเรา กลับ มีสามอย่างมีสี่อย่าง บ้านเรากลับมีหนึ่งกูไม่เอาเดือนกูไม่เอาเดือนใครเลยเอาคือหลักใหญ่นะอ่ะเดี๋ยวกี้เอาย้อนใหม่ทีหลักใหญ่ของโลกเรามีอยู่สองอย่างคือหนึ่งตามกันได้หมดใครเห็นก็เอาตามกันได้หมดเมื่อทราบข่าวกับอันที่สองก็คือ ฉันเอามัดละเอาตามได้แต่เฉพาะประเทศที่ใกล้ๆเฉพาะประเทศที่มีขอบเขตติดกันมีมัดละใกล้เคียงกันอันนี้เอาแต่ประเทศไทยนั้น เรามีอยู่สี่มัซฮับ ซึ่งมันเป็นมัซฮับงอกออกมาจากมัซฮับต่างๆดังนี้ มัซฮับของประเทศไทยที่เรายึดมั่นอยู่ปัจจุบันคือหนึ่ง ตามผู้นำตามผู้นำผู้นำประกาศบวชก็คือบวชผู้นำประกาศไม่เห็นเดือนก็คือไม่บวชท่านผู้นำประกาศวันไหนก็ตามผู้นำอันนี้ น่าจะเป็นมัซฮับใหม่ที่เกิดขึ้นมาหลังจากสองมัซฮับ กับสองไอ้กับมัซฮับที่สี่มัซฮับที่แตกขึ้นมาใหม่อีกมัซฮับหนึ่งของประเทศไทยก็คืออีกอันหนึ่งก็คือ ตามเฉพาะซาอุดี ตามเฉพาะซาอุดีถ้าหากประเทศอื่นเห็นฉันไม่เอาฉันไม่รับฉันรับแต่เฉพาะซาอุดีเท่านั้น อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นได้ชัดว่ามันเกิดการกระทำเช่นนี้เกิดขึ้นในสังคมของเรา ไอ้มัซฮับที่บอกตามผู้นำก็ตอนนี้มีแพร่หลายในหมู่ซุนนะห์บ้านเราเองเนี่ยนะมีแพร่หลายว่าตอนเนี้ยหลายคนที่เคยยึดมั่นในเรื่องของเดือนดวงเดียวก็กลับไปยึดมั่นกลับไปเชื่อกลับไปยึดเอาทัศนะที่ขอตามผู้นำเพื่อไม่ให้เกิดการขัดแย้งเพื่อไม่ให้เกิดเกินแตกการเกิดการแตกแยกกันในสังคม ส่วนซุนนะห์บ้านเราอีกกลุ่มหนึ่งก็มี เอาละฉันเดือนเนี่ยฉันเอาเดือนทั่วโลกฉันเอาเดือนดวงเดียว ฉันเอาเดือนดวงเดียวแต่ มีวงเล็บ วงเล็บว่า ถ้าหากประเทศอื่นเห็นฉันสงสัย ฉันต้องตั้งข้อสงสัย แต่ถ้าหากซาอุดีเห็นฉันเอาเลย ฉันรับเลยเราก็มีให้เห็นใช่ไหมครับแต่ผมจะไม่บอกว่า ใครผิดใครถูกแต่เราจะมาดูหลักฐาน ว่า ไอ้สิ่งที่ทำในรูปแบบต่างๆเหล่านี้นั้นมันผิดตรงไหนหรือมันไม่ชัดเจนตรงไหน วันนี้เมื่อสองปีที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ว่าเดือนมอริเตเนีย ถูกปฏิเสธ มอริเตเนียเนี่ยเป็นประเทศอะไรท่านพี่น้องรู้ไหม เป็นกลุ่มประเทศอาหรับนะ มอริเตเนีย มีเชคที่สอนอยู่ในฮารอมมัสยิดนบีหลายคนเป็นกลุ่มประเทศอาหรับมอริเตเนียอยู่ทั้งแถบแอฟริกาเหนือถัดไปจากพวกลิเบียโมร็อกโก เป็นประเทศมุสลิม อันดับแรกเราต้องตั้งฟันธงกันนะมอริเตเนียเห็นบางกลุ่มบางพวก ซุนนะห์บอกว่าฉันไม่รับฉันไม่เอาเพราะมันไม่เกิดความชัดเจนในการเห็น เอ้าพอมาปีต่อมาปีแรกมอริเตเนียอาจจะเห็นกับอีกหลายๆประเทศนะเอาแต่ไม่เอาเอาละไม่เป็นไรไม่เอา นะไม่เป็นไรไม่เอาแต่พอมาปีหลังอีกปีให้หลังนี่ต่อมาอีกก็คือ ตอนปีที่ผ่านมาเนี่ยอัฟกานิสถานเห็นแล้วก็มีอีกบางประเทศเห็น ฉันก็ไม่เอาเช่นเดียวกันเออประเทศนี้มันอะกีดะห์ไม่ถูกต้องอะกีดะห์มันดีหรือเปล่าถูกต้องหรือเปล่าแต่เขาไม่ได้เห็นกันแค่ประเทศเดียวเขาเห็นกันเป็นกลุ่มที่เห็นเดือนก็ไม่เอาอีก แต่พอมาปีที่แล้วเนี่ยโชคดี ซาอุดีเห็น ซาอุดีเห็นเราก็ได้ ออกบวชพร้อมกันนะเพราะซาอุดีเห็น ท่านพี่น้องรู้ไหมครับว่า ก่อนที่ซาอุดีจะเห็นเนี่ย เขามีการ ข่าวออกมา เดือนปีที่แล้วนะการเดือนของการออกบวช เขามีข่าวออกมาว่าปีเนี้ยเดือนยังไงก็ไม่เห็น เพราะว่าดาราศาสตร์เขาวิเคราะห์กันแล้วว่า เดือนยังไงเนี่ยก็ไม่เห็นหรอกผมก็พยายามติดตามข่าวว่าเฮ้ยปีนี้มันจะเห็นหรือไม่เห็นนะพยายามอ่านข่าวดูแต่ว่าเราไม่ได้เชื่อเราไม่ได้ศรัทธาในข่าวแต่เราจะอ่านดูทิศทางว่าทิศทางของการเห็นเดือนนั้นมันจะมาในรูปแบบไหนท่านพี่น้องเชื่อไหมปีที่ผ่านมาเนี่ยซาอุดีเขาบอกเลยว่าดาราศาสตร์เนี่ยไม่เห็นเพราะเดือนมันตกก่อนเดือนมันอย่างนู้นเดือนมันอย่างนี้มันจะเห็นไม่ได้เลยตามหลักดาราศาสตร์ แต่สุดท้ายเนี่ย ซาอุดีเห็นเดือน ซาอุดีเห็นเดือนสิ่งที่ผมกำลังจะชี้ชัดให้ท่านพี่น้องฟังเนี่ยก็คือท่านพี่น้องครับ เรื่องของการเห็นเดือนเรื่องของการเข้าบวชเนี่ย เรื่องของการเข้าบวชเรื่องของการเห็นเดือนเนี่ย มันสามารถเข้าบวชได้แค่เพียงหนึ่งคนมาบอก หนึ่งคนมาบอกเราเนี่ยพยานหนึ่งคนมาบอกเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าบวชได้แล้ว แล้วนี่คนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น ของประเทศต่างๆเหล่านั้นเขาประกาศออกบวชเราจะสงสัยอะไรอีกครับ ในเมื่อเราบอกว่าเราเอาเดือนดวงเดียวทั่วโลกใครเห็นก็เอาหมดเราก็รู้วันนี้ข้อมูลข่าวสารมันชัดเจน อินเทอร์เน็ตเขาก็ลงประกาศว่าวันนี้อุลามะมัจลิสของผู้นำของประเทศนี้เขาประกาศการเห็นเดือนแล้วมอริเตเนียวันนี้อัฟกานิสถานเขาประกาศเห็นเดือนแล้ววันนี้ประเทศนู้นประเทศนี้เขาประกาศเห็นเดือนแล้ว เพียงแต่ สิ่งที่เราไม่เอาเพราะเรากำลังจะบอกว่า เราไม่เชื่อใจ บางคนหนักนะครับ บางนักวิชาการบางคนหนัก อันนี้ผมจะไม่ชี้ชัดไปที่ใครและผมที่มาพูดในวันนี้ผมไม่ได้ต้องการที่จะมาตอบโต้ไม่ต้องการที่จะมาตอบ ตอบโต้ นักวิชาการท่านไหนนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้เพื่อชี้ประเด็นให้เห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสอนคนอื่น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพยายามจะบอกกับคนอื่นเนี่ยถ้าออกมันออกมาจากเนียดหัวใจที่บริสุทธิ์ท่านพี่น้องก็เอาไปตอบกับอัลลอฮ์ได้อย่างที่ท่านพี่น้องคิดอย่างที่ท่านพี่น้องตอบกับมนุษย์วันนี้เรามาพูดว่าอ๋อที่ผมไม่เอาเดือนของประเทศมอริเตเนียที่ผมไม่เอาเดือนของอัฟกานิสถานที่ไม่ผมไม่เอาเดือนของแอฟริกาเพราะว่าผมไม่แน่ใจผมไม่เชื่อมั่นในข่าวผมไม่ โอเคถ้าหากท่านคิดอย่างนั้นจริงๆท่านพี่น้องไปวันกิยามะห์ไอ้สิ่งที่มันอยู่ในหัวใจเนี่ยเราปกปิดอัลลอฮ์ไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าไอ้สิ่งที่มันอยู่ในใจไม่ตรงกับสิ่งที่พูดวันนั้นแหละจะถูกเปิดเผยจากอัลลอฮ์ว่าเฮ้ย สิ่งที่ปะปากถูกปิดแต่อย่างอื่นมันจะพูดแทนว่าที่คุณมาบอกเนี่ยคุณไม่เชื่อจริงๆหรือเปล่า หรือคุณมีอะไรอยู่ในส่วนลึกๆของคุณหรือเปล่า ที่คุณไม่เชื่ออ่าหรือคุณเนี่ย มันมีประเด็นอื่นหรือเปล่าลึกๆที่มันอยู่ในหัวใจที่คุณไม่เชื่อมั่นผมบอกแล้วไงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องไปตอบกับอัลลอฮ์อย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องเรื่องของการเห็นเดือน เราท่านรอซูลนั้นรับการเข้าบวชจากพยานคนเดียว จากพยานคนเดียวที่มาบอกท่านรอซูล ไม่ว่าจะเป็นอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรที่มาบอกท่านรอซูลในเรื่องของการเห็นเดือนท่านรอซูลก็ ยอมรับในการมาบอกของอิบนุอุมัร อย่างเช่นหะดีษที่บอกว่ามีอาหรับบาดาวี มาบอกท่านรอซูลว่า มีการเห็นเดือน ท่านรอซูลรับไหม รับแต่วันนี้เรากำลังนี่ขนาดอาหรับบาดาวีนะอาหรับชนบทที่อยู่ห่างไกลจากเมืองมาบอกท่านรอซูลเกี่ยวกับเรื่องของการเห็นเดือนท่านรอซูล ให้เขากล่าวชะฮาดะห์อะตัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ท่าน ยืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าใช่ไหม อาหรับบอกว่าใช่ ฉันยืนอาหรับบ้านนอกคนนี้บอกว่าใช่ ฉันยืนยันว่าอัลลอฮ์ เป็นพระเจ้า แล้วท่านยืนอัตัชฮะดุอันนะอันนะนีมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์และท่านยืนยันใช่ไหมว่าฉันเนี่ยมุฮัมมัดเป็นรอซูลุลลอฮ์นาอามใช่ แค่นี้แหละ ท่านรอซูลรับแล้วก็ให้บิลาลประกาศ ท่านรอซูลรับในเรื่องของการบอกเล่าบอกข่าว แต่บ้านเราในวันนี้นี่ขนาดท่านรอซูลมาบอกท่านรอซูลมีอาหรับบาดาวีมาบอกมีคนบ้านนอกมาบอกท่านรอซูลยังรับเลยแต่บ้านเราทุกวันนี้โอ้โหองค์กรที่เกี่ยวกับซุนนะห์ใหญ่เลยของประเทศนั้นประเทศนี้บอกองค์กรใหญ่เลยประกาศของประเทศอัฟกานิสถานของประเทศนั้นมีการประกาศการออกบวชการเข้าบวชแต่เราไม่รับทำไมรอซูลอาหรับบาดาวีมาบอกอาหรับบ้านนอกมาบอกท่านรอซูลถึงเชื่อท่านรอซูลถามไหมว่าเฮ้ยที่มึงเห็นน่ะดาวศุกร์หรือเปล่า รอซูลถามไหม ไม่ถาม รอซูลไม่ถามเฮ้ยมึงเห็นดาวศุกร์หรือเปล่าทั้งทั้งที่คนบ้านนอกน่ะตาสีตาสามาบอกคนบ้านนอกน่ะแทนที่จะไต่สวนให้หนัก รอซูลไม่ไต่สวนอะไรหนักเลยกล่าวชะฮาดะห์ก่อนกล่าวชะฮาดะห์ อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ฉันเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าและฉันเชื่อว่ามุฮัมมัดเป็นรอซูล ถ้ารอซูลบอกว่ารับ ข่าวนั้น ถามไหมว่าเฮ้ย มึงที่มึงเห็นไม่ตรงกับดาราศาสตร์นี่ ดาราศาสตร์บอกมันไม่มีเดือนแล้วมึงไปเห็นน่ะดาวศุกร์หรือว่าเดือน ที่เห็นน่ะรอซูลสัมภาษณ์ไหมสัมภาษณ์ไหมในหะดีษไม่ได้สัมภาษณ์ รอซูลแกบอกว่ากล่าวชะฮาดะห์ซิที่เห็น กล่าวชะฮาดะห์กล่าวกะลิมอชะฮาดะห์ซิว่าเห็นรอซูลไล่ไปไหมเฮ้ยมึงไปทำให้ดีนะมันดาวศุกร์หรือเปล่า มันดาวศุกร์หรือเปล่าที่เห็นน่ะมันใช่หรือเปล่ารอซูลไม่ได้บอกรอซูลไม่ได้สอบถามรอซูลไม่ได้ไต่สวนเมื่ออาหรับบ้านนอกมาบอกท่านรอซูลก็เชื่อท่านรอซูลก็รับแม้กระทั่งเขาเป็นแค่เพียงอาหรับบ้านนอกท่านรอซูลยังรับ ท่านรอซูลยังรับข่าวของเขาเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เรามั่นใจได้เลยครับว่า ไอ้เรื่องข่าว ถ้าหากว่ามีคนมาบอกเราเกี่ยวกับเรื่องการเห็นเดือนหรือไม่เห็นเดือน ถ้าหากเราเชื่อในข่าวนั้น ถ้าหากเราเชื่อในข่าวนั้นเราก็ไปตอบกับอัลลอฮ์เลยว่าโอ้อัลลอฮ์ฉันยึดมั่นในสิ่งที่รอซูลบอกและฉันยึดมั่นในคำพูดที่รอซูลบอกกับฉันว่าเมื่อมีใครเห็นเดือนแล้วก็ให้ถือบวชเมื่อมีใครเห็นเดือนแล้วก็ให้ออกบวชและรอซูลยังเคยรับการบอกข่าวของอาหรับบ้านนอกเลยอาหรับบะดาวีเลยฉัน ก็ทำตามสิ่งที่อัลลอฮ์บอกทำตามสิ่งที่รอซูลบอกเพราะฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องอย่าสงสัย อย่าสงสัย ในข่าวถ้าหากว่ามีการตรวจสอบจากองค์กรที่เขาออกมายืนยันแล้วว่ามีการเห็นเดือนอย่างชัดเจนอย่างเช่นนะมีสื่อรายการทีวีบางสื่อออกมายืนยันว่าได้มีการเห็นเดือนจริงมีการประกาศจริงของอุลามะประเทศนั้นประเทศนี้ได้มี โต๊ะครูได้มีอาจารย์ที่เราเชื่อมั่นออกมาประกาศว่าข่าวที่ออกมามีการเห็นเดือนจริงให้เราออกหรือเข้าเดือนบวชได้จากข่าวที่เรารับข่าวนั้น แต่ทุกวันนี้ยังไง ทุกวันนี้เป็นไงครับ ทุกวันนี้มายกหลักฐานกันแต่ว่าเฮ้ย เดี๋ยวก็เป็นเหมือนเดือนจีนอีกหรอก เดี๋ยวก็เป็นเหมือนเดือนจีนอีกจะไปรับเหรอ ท่านพี่น้องผิดครั้งนึงเนี่ยมันเอามาเป็นหลักฐานได้ตลอดชีวิตเลยหรือไง ไอ้ผิดพลาดแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันจะเอามาเป็นหลักฐานที่จะไม่รับเดือนทั่วโลกเลยอีกต่อไปได้เลยหรือเปล่า ไอ้สิ่งที่ผิดมันก็แก้ไขไอ้ความผิดพลาดในเรื่องของเดือนจีนมันเกิดขึ้นจากอะไรก็เอาไปทบทวนไอ้ตอนนั้นเรายังไม่มีอินเทอร์เน็ตเรายังไม่สามารถรับทราบข้อมูลข่าวสารได้ไอ้ตอนนั้นข้อมูลข่าวสารมันยังสืบสวนสอบสอบสวนสืบหา ข้อมูลได้ยากแต่วันนี้การสืบหาข้อมูลการสืบสวนสอบถามข้อมูลนั้นมันเป็นไปได้ง่ายและวันนี้ในเมื่อเรายึดมั่นเดือนดวงเดียวแล้วเนี่ยเราจะแถไปไหนครับ ผมไม่ได้ว่าใครนะถ้าหากวันนี้ผมแถ ผมด่าตัวเองครับว่าวันนี้ถ้าหากผมยึดมั่นในเรื่องของเดือนดวงเดียวแล้วเมื่อมีการประกาศอย่างชัดเจนจากองค์กรต่างๆที่มันชัดเจนในตัวบทที่มันชัดเจนในคำประกาศแล้วเราจะ ตีความไปอย่างไหนอีกที่จะไม่รับข้อมูลข่าวสารวันนี้เราอย่าสร้างความสับสนให้กับซุนนะห์ด้วยกันเอง